ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยต้องบอกว่าผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะมากครับเยอะมากจน ไปเจอที่นี่แหละครับ Dental Image ตัดสินใจก็พอมาแล้วแบบโอเคไม่ผิดหวังครับดี ครับสวัสดีครับชื่อนัทพงศ์บุญทาเมืองนะครับชื่อเล่นชื่อบิวครับ ตอนนี้เป็นคุณครูอยู่ครับเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลวัดปรินายกครับตรงแถวถนนราชดำเนิน
ค่ะ
สะดวกครับสะดวกรู้สึกว่าใกล้ใกล้ดี ใกล้ครับอยู่ใกล้ มารถมอเตอร์ไซค์ครับมาขับรถมา ผมเป็นคนที่ฟันห่างครับฟันค่อนข้างห่างใช่ก็เลยมาจัดฟันที่นี่กับคุณหมอวิเวกครับคุณหมอดีมากครับผมบอกเลยว่า คุณหมอวิเวก คุยกันเองมากครับแล้วก็คุยสนุกคุยดีครับ
ระหว่างอยู่ในช่วงของการรักษาค่ะเป็นไงบ้างคะผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับโอเคทุกอย่างโอเคครับ
คุณนัทพลนี่ใส่รากฟันเทียมไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างคะวันที่ใส่ไป
โอเคครับเจ็บแค่ รู้สึกเหมือนแบบแค่มีเลือดออกช่วงวันแรก คืนเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็ปกติไม่มีอะไรแล้วครับหมอมือเบาดีครับโอเคมากทุกอย่าง
ไม่
คือก่อนที่ผมจะมาเนี่ยต้องบอกว่าผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะมากครับเยอะมากจนแบบว่า ไปเจอที่นี่แหละครับ Dental Image แล้วว่าเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็เรื่อง การดูแลอะไรเงี้ยผมว่าโอเคลองมาครับด้วยความที่ว่าเขามีสาขาที่ใกล้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยลองมาแล้วก็โอเคดีมาก ตัดสินใจก็พอมาแล้วแบบโอเคไม่ผิดหวังครับดี หลังจากพบคุณหมอก็ไม่นานนะครับพอพบคุณหมอแล้วแบบว่าคือคุณหมอวิเวกต้องบอกว่า คือคุณหมอแบบว่าเป็นคนกันเองเนี่ยครับแล้วก็นิสัยดีคุยง่ายครับพอมาเจอคุณหมอแล้วคุยแล้วแบบรู้สึกถูกใจก็เลยโอเคตัดสินใจรักษาที่นี่เลย
อยากฝากอะไรถึงคุณหมอกับพนักงานบ้างไหมคะ
ก็ ให้รักษามาตรฐานที่ดีอย่างนี้ไว้ต่อไปโอเคดีแล้วครับทุกอย่างโอเคมาก
ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามาที่นี่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนอยากให้มานะครับบอกเลยไม่ว่าจะเป็นทางพนักงานนะครับผมนะหรือว่าคุณหมอนะครับก็ดูแลดีหมดทุกอย่างนะครับผมมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
อาจจะมีคำถามน่ารักๆนิดนึงอะค่ะ
ครับ
เป็นศิลปินชาย
ใช่เป็นศิลปินด้วยครับ
ถ้าอยากจะเปรียบเทียบการมาทำฟันครั้งนี้เป็นเพลงที่เรานึกได้อยากจะเป็นเพลงอะไร
อ่า พวกเพลง ขอบคุณที่รักกันก็ได้ครับขอบคุณที่รักกันอะไรพวกเนี้ยคอยดูแลคอยใส่ใจเรามาตลอด <laughs>